สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินคนเดิมคนเก่าเนาะจ้ะในวันเสาร์ที่ 31 สิงหาคมเนาะจ้ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็มีแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้ะต่อโดยแนวทางผีน้อยให้โชค ต่อด้วยแนวทางขวัญใจการันตีเนาะจ้ะตบท้ายด้วยแนวทางของแอดแสงเดือนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแฮงใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแฮงใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของลับเฉพาะสายทหารกันก่อนเลยจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 lottery เลขทัน 210 แนวทาง เด่นบนเนาะจ้ะ540 542 546 ต่อด้วย 2 ตัวบน 40 42 45 และ 46 จ้ะ ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างเนาะจ้ะ เด่นล่างให้ไปที่ 10 12 13 92 และ 93 จ้ะ ต่อด้วยเลขที่นาลงทุนเนาะจ้ะนั่นก็คือ 054 ตัดเลน54 50 40 และ 10 จ้ะแต่อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้นำเด้อพี่น้องเด้อการพลาดการตกรถเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของลับเฉพาะสายทหารแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดต่อไปกันเลยพี่น้องนั่นก็คือ แนวทางของ ผีน้อยให้โชคเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 จุด2โตก็คือ 15 12 52 10 02 และ 05จ้ะ15 12 52 10 02 และ 05 ชุด3โต152 150 120 และ 520 จ้า แนวทางของผีน้อยมอบโชคเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทย 1 กันยายน 2567แคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อพี่น้องเด้อเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปก็เป็นแนวทางของขวัญใจการันตีเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2567 083 719และ487จ้ะ083 719และ487ชุด2โต83 79และ78จ้า83 79และ78แนวทางของ ขวัญใจการันตีเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นคือแนวทางของแอดแสงเดือนเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กันยายน 2567ซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวบนเก่าชุดเนาะจ้ะซึ่งก็ได้แก่62 63 39 31 71 70 72 73และ83จ้ะแนวทางของแอดแสงเดือนเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของลับเฉพาะสายทหารแนวทางของผีน้อยมอบโชคแนวทางขวัญใจการันตีนะจ๊ะแล้วก็แนวทางของแอดแสงเดือนแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นและจากทางช่องบอสนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะจ้าสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุมสุขคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า